โอเคครับผมครับสวัสดีครับ สินค้าจากร้านพานิชพันธ์ฟิชชิ่งกำแพงเพชรนะครับผม วันนี้ก็มีสินค้าเข้ามาใหม่เลยนะครับผม นะครับเป็นรอกไพโอเนียนะครับผม นะฮะรุ่น ฟรีสปูล นะครับ XA เป็น bait runner นะครับผมเป็น bait runner นะครับผม นะครับตั้งเบรกล่วงหน้าได้นะครับผมตั้งเบรกล่วงหน้าได้ นะฮะ ก็ตัวนี้ก็อ่าเป็นราเป็นรอกที่แบบราคาพิเศษหน่อยนะครับผม นะครับเอามาลองแบบลูกค้าบางคนเขาอยากจะลองเล่นระบบนี้ดูนะครับผม แต่สมมุติว่าเราจะไปเอาเล่นรอกแบบ คล้ายๆกันก็จะมีของเพนเลยนะครับผมเพนเฟียสตัวนั้นน่าจะ สี่พัน กว่า นะครับผมแต่ตัวนี้ราคาแค่เออแปดร้อยห้าสิบนะครับแปดร้อยห้าสิบ กับเก้าร้อยบาทนะครับผมในเบอร์ สี่พัน ราคามันต่างกันเยอะมากเลยนะครับผม แต่ระบบเครื่องในนี่วิธีการใช้งานนี่ก็จะเหมือนกันด้วยนะครับผม วิธีการใช้งานนะครับผม นี่มีสับล็อกด้วยนะครับถ้าถ้าถ้าเราสมมุติเราขว้างเหยื่อแล้วนะครับผมเราขว้างเหยื่อแล้วนะครับผมเรารอปลากินใช่ไหมเราสับมาข้างหน้าโป๊ะไป ตัวนี้ก็จะจะเป็น ฟรีสปูล เวลาปลาดึงก็แก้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 แล้วเราก็วัดปลานะพวกนะครับแล้วเราก็สับล็อกโบ๊ะระบบเบรกก็จะทำงานทันทีเลยนะกึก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 ไปเลยนะครับผมนี่แข็งไปแล้วก็คือเราเราจะสามารถเหมือนเบรกหน้าทั่วไป นะครับผมก็คือแบบเบรกหน้าทั่วไปเลยนะครับผม วิธีการตั้งอีกอย่างนึงนะครับผมที่จะบอกก็คือเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันจะเวสำหรับปลาลากนะครับผมสำหรับปลาลากจะเอาแบบแข็งก็ได้อ่อนก็ได้นะตอนนี้ก็จะอ่อนนิดนึงเราก็เพิ่มแน่นเข้าไปมันก็จะแข็งขึ้นสมมุติว่าเป็นพวกปลาแม่น้ำอะไรอย่างนั้นนะครับผมต้องการให้สายมันตึงอะไรอย่างนั้นนะครับสามารถปรับปรับตัวนี้ได้ นะครับผมต้องเอาไปลองใช้ดูนะครับผม บอกอย่างเดียวมันมันก็คงไม่ได้ต้องเอาไปลองใช้กันนะครับผมนะครับ bait runner ตัวนี้นะครับผม bait runner นะครับผมตัวนี้จะเป็นแขนคู่ด้วยนะครับผมลืมบอกไปตัวนี้จะเป็นแขนคู่ด้วยและทำเฉพาะเบอร์ สามพัน กับ สี่พัน ด้วยนะครับผม นะครับผมตัวนี้ก็นะครับเปลี่ยนเปลี่ยนซ้ายเป็นขวาได้นะครับผมเปลี่ยนเปลี่ยนซ้ายเป็นขวาได้และหมดเลยนะครับผม นะครับตัวนี้ แถม spool ให้อีกอันนึงนะครับผมเป็นสอง spool เลย นะครับผมแถมให้ไปแค่นั้นยังไม่พอนะครับมีการรับประกันด้วยนะครับผมตัวนี้สินค้าตัวนี้มีใบรับประกันด้วย นะครับผมแถมราคาไม่สูงพร้อมใช้งานเลยนะครับใครอยากจะลองแบบแบบเปลี่ยน จากรอกเบรกหน้าทั่วไปจะเป็นแบบเป็นเพิ่มมาเป็น bait runner อีกจุดนึงก็ก็ดีเหมือนกันนะครับผม รูปลักษณ์รูปทรงอะไรเขาก็สวยงามเหมือนกัน นะครับผม แขนคู่ด้วยไพโอเนียด้วยราคาก็ไม่สูงมากนะครับผมเดี๋ยวลูกค้านะครับผมที่สั่งผ่าน โทรสั่งนะครับผม เน้นด้วยนะครับผมหาของแถมให้ด้วยนะเดี๋ยวผมจะจัดของแถมให้ไปอีกนะครับผม นะครับต้องบอกผมนะเดี๋ยวผมลืม นะครับผม นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม ก็ลองเอามาขายดูนะครับผม พอดีมีลูกค้าต่างชาติเขาบอกว่าอยากได้อ่า รอกสไตล์เนี้ยแต่ขอราคาไม่แพงนะครับเอาไปแจกเพื่อนนะครับผมที่เยอรมันนะครับ ก็เลยโอเคเอาเอาลงมาแล้วกันนะครับผม ก็อยากจะลองขายของใหม่ๆดูบ้างนะครับผมแต่เพนผมมีอยู่แล้วนะครับผมไม่ต้องกลัวนะรอกเพน เพนเฟียสที่เป็น ระบบเนี้ยผมมีอยู่แล้วนะครับผม ก็ดีเหมือนกันนะครับลองดูระบบใหม่ๆนะครับ ปลากินกระสับล็อกวัดโบ๊ะเลยนะครับผมนะครับต้องไปลองดูนะครับผมต้องไปลองดู นะครับผม ฟรีสปูลนะครับชื่อรุ่นนะครับ ฟรีสปูล XA นะครับผมเป็น bait runner นะครับผม นะครับ โอเคครับผมครับสวัสดีครับ